สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำโมเดลโซนิกนะ ใช้ชื่อว่า Sonic the Hedgehog ครับ มาเป็นแบบตัวละครจากเกมนะ แต่ผมดูจากลักษณะโมเดลรูปร่างแล้ว น่าจะเอามาจากอ่าอนิเมะมากกว่า แต่ภาพปกด้านหลังนี้รู้สึกว่าเป็นภาพปกจากเรื่อง The Movie ครับ นี่ไง ภาพ ซี จี เลย อ่ะ เดี๋ยวงั้นมาดูกันทีละตัวกันละกันดีกว่านะ เริ่มจากโซนิกก่อนเลย อ่า ยางหนานะ โดยเฉพาะส่วนหัวนี่หนามาก แต่แขนกับขานี่อ่อน เออหนักตรงส่วนหัวนี่แหละนะ ชุดนี้ อาจจะตั้งยากสักนิดนึง อืม สีตรงส่วนตาก็รู้สึกว่าเกินเกินมานิดนึงนะ อ่า ส่วนตัวนี้ก็เป็นเพื่อนโซนิก ชื่ออะไรผมจำไม่ได้ด้วย ตัวนี้ตัวใหญ่สุดแล้ว ตั้งง่าย อ่า ยางแข็งทั้งหมดเลย แต่รู้สึกว่าหน้าอกนี้จะเปื้อนๆนะ มีรอยคราบเปื้อนด้วย อ่า อ่ะ มาดูอีกตัวหนึ่ง อันนี้ก็โซนิกร่างทอง ขาอ่อนมาก อันนี้ผมว่าตั้งไม่ได้เลยนะ นั่นเนี่ย ขาอ่อนมาก ยังไง มันอ่อนอย่างเงี้ย อ่อนอย่างเงี้ย โค้งข้าง โค้งมาข้างหน้าเลย ก็ถ้าตัวไหนที่ตั้งไม่ได้ ผมก็จะให้มันนอนนะ เออ ตั้งไม่ได้เลย อ่ะ ให้นอนละกัน อ่ะ มาดูตัวต่อไป อันนี้ก็ คู่หูของโซนิกเหมือนกัน ชื่อเทล อ่า อันนี้ขาอ่อน หนักตรงส่วนหัวนี่แหละนะ เพราะ เพราะว่ายางแข็ง อ่ะ หมุนหัวได้ด้วยเหรอเนี่ย อ๋อ หมุนหัวได้ เพิ่งจะรู้นะเนี่ย โอ้ อ่า ตั้งยากสักนิดนึง อ่ะ ให้ คือให้พิงละกัน ส่วนตัวนี้ก็น่าจะเป็น อ่า แบบโซนิก robot นะ นะ เป็นหุ่นยนต์ที่ Doctor Eggman สร้างขึ้นมา สู้กับโซนิก อ่า ตัวนี้หัว หัวหมุนไม่ได้ ครับ หัวใหญ่แต่เท้าเล็กนะ มันก็เลยหนักๆสักนิดนึง ตั้งไม่ได้ ขามันเล็กด้วย อ่ะ มาดูตัวละครผู้หญิง คนเดียวในชุดนี้ นั่นก็คือเอมี่ คือแต่ก็มีอ่าตัวละครอีกตัวหนึ่งนะ ที่ว่าชื่อครีมด้วย แต่ว่าชุดนี้ไม่มี นะ คือแบบมีแต่เอมี่ที่เป็นผู้หญิงคนเดียวนะ หัวหมุนได้ อ่า ยังไง หัวหมุนได้ แต่หมุนได้แค่นี้เอง คือถ้าหมุนมากกว่านี้ ผมกลัวหัวมันจะหลุดนะ อันนี้ก็น่าจะแบบ ตั้งยากสักนิดนึง อ่า ตั้งได้อยู่ คือแต่หนักตรงส่วนหัวแม่นนี่แหละนะเออ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าชื่ออะไรนะลืมแล้วเออ เห็นได้นิดเดียว เห็นมันผ่านนิดเดียวเองคือตัวนี้ เท้าใหญ่ตัวเบาน่าจะตั้งได้อันอันนี้ขยับไม่ได้เลยนะ มาเป็น ตัวทั้งตัวทั้งรุ่นอย่างนี้แหละ ตัวนี้อา คอกโคได คือจระเข้ตัวนี้ก็ตั้งยากนะเพราะว่าเท้ามันเอียงเข้ามาอย่างเงี้ยคือเท้ามันไม่ได้อากลางอย่างเงี้ยก็ใช้ได้ปรับผมดัดได้นะ อ่า คือเท้ามันน่าจะกางออกนะแล้วมันจะทำให้ตั้งได้ง่ายหน่อย อ่า ฮะ มาถึงตัวอีกตัวหนึ่งก็คือ Shadow อันนี้ก็คู่ปรับ ของโซนิก อ่า ลักษณะก็มันเหมือนกันนะเพียงแต่ตรง ตรงนี้มันจะหงอนขึ้นมาครับแค่นั้นเองอ่า ตั้งไม่ได้อ่ะแล้วให้นอน อ่ะคราวนี้ก็มาดูตัวสุดท้ายแล้วก็คือ นัคเคิล อันนี้ก็คู่ปรับของโซนิกเลย คู่ปรับคู่หูด้วย หัวหมุนได้นะ แต่หมุนหมุนแล้วมันจะติดขน แล้วขนเม่นมาข้างหลังนี่แหละ ขาอ่อนมากชุดนี้ ตั้งยากอ่า มีมาให้สิบตัวนะ ก็ลองไปหาเดินดูตามร้านขายของเล่นนะครับผมก็เห็นอ่า อ่าร้านขายของเล่นคือแถวบ้านนะมันหลุดมาน่ะเออก็เลยเอามาแนะนำรีวิวให้ดู อ่ะ คลิปหน้าก็กลับมาพบกันใหม่อีกนะครับ